สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนคะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน 2 เดือน 3 4 5 เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ หากว่าท่านตรงกับสถานะใดหรือว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะมีหลายสถานะ ท่านก็รับชมรับฟังให้ตรงกับสถานะนั้นของท่านได้นะคะ ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายให้นะคะ ฟ้าจะระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งขอบารมีท่านเนี่ยให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อแต่ละคำถามของชาวราศีเมถุนเนี่ยให้ออกมาได้ใกล้เคียง แล้วก็ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมฟ้าทำนายให้ในเดือนพฤษภาคม 256 นี้นะคะ ก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานชาวโสดราศีเมถุน เดือนพฤษภาคม 256 ค่ะ ขอพลังงานดวงความรักสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมถุน เดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ ขอพลังงานคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีเมถุน เดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ คนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ เรามาดูพลังงานกันเลยนะคะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม 25 นี้มีอารมณ์พลังงานในรูปแบบใดบ้าง แล้วก็จะเสน่ห์ดีมีคนมาอ้อยมาจีบจะเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจอีกไหม เรามาดูกันเลยนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมแล้วก็หลาย ๆ อารมณ์พลังงานชาวโสดก็ต้องพูดรวมกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน The Towers นะคะ คุณได้พลังงาน The Hermit นะคะ คุณได้พลังงาน Queen of Pentacles เป็นพลังงานที่มีอารมณ์พลังงานชาวโสดหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ พลังงานนะถ้าคำรับชมรับฟังที่ฟ้าเนี่ยนะคุณลองดูว่าใช่ไหมเนาะก็เหมือนกับว่าเพิ่งจบจากเลิกแยกทางอะไรก็ตามแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ใดก็ตามแต่คุณจบมาเลยคุณแยกเลิกไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยนะก็มีพลังงาน The Hermit เหมือนกับโสดโสดจริงจังโสดหมาดๆก็มีด้วยโสดกันเลยทีเดียว <laughs> บางท่านก็โสดมาสักพักละนะแล้วก็มีพลังงานเหมือน Queen of Pentacles เหมือนกับว่าถ้าฉันยังไม่เจอฉันยังช่วงเนี้ยถ้ายังไม่มีใครที่ใช่ที่ตรงใจนะ มีคนมาอ้อยมาจีบแต่ก็ยังไม่ใช่สักทีนะคุณมีอารมณ์พลังงานคิดแบบนี้เนาะคนที่ชอบก็ไปไม่ได้อะไรไปต่อกันไม่ได้คนที่เราไม่ใช่ขอโทษค่ะ คนที่เราไม่ชอบ ก็ดันมาชอบเราเนาะแต่คนที่เราชอบก็ดันไปต่อกันไม่ได้อะไรเงี้ยอารมณ์พลังงานก็เลยเหมือนกับว่านั้นไม่เป็นไรนั้นฉันก็ขอแบบเหมือน Queen of Pentacles โฟกัสที่งานที่เงินและที่ตัวเองและที่ครอบครัวนะคะก็ยังคง ความโสดอยู่จนกระทั่งเข้ามารับฟังคลิปฟ้าในครั้งนี้อีกครั้งในช่วงนี้ว่าแล้วจะเป็นยังไงก็เข้ามาดูนะว่าจะเสน่ห์ดีไหมจะเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจจะจักรวาลจะเหวี่ยงใครมาให้ไหมดวงเปิดไหมในเรื่องของความรักจริงนะคะลองสังเกตพลังงานนะ ก็ชาวโสด ชาวโสดราศีเมถุนหลายๆท่านหลายๆพลังงานนะคะท่านที่เข้ารับชมรับฟังบอกเลยว่าเนี่ยคุณได้พลัง Ace of Wands คุณได้พลัง Wheel of Fortune คำว่าบอกเลยหมายความว่าคุณได้มีโอกาสได้เรียนรู้สานสัมพันธ์กับใครสักคนในช่วงนี้อย่างแน่นอนขอให้คุณขอโทษค่ะขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะคุณมีโอกาสที่เจอกันในโลกโซเชียลออนไลน์สื่อแอปพลิเคชันต่างๆถ้าเป็นโลกออนไลน์เนี่ยขอให้สแกนกรรมให้ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอกันในที่ทำงานไปทำงานหรือเรื่องงานอย่างเงี้ยเจอกันด้วยในสายงานนะคะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์แน่ๆก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมความแต่งเนาะบางคน ฟ้าบอกว่าได้เจอแต่บางครั้งยังไม่เจอคนที่ใช่นั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมแต่งของแต่ละท่านแต่ละคู่แต่ละคนด้วย นะคะแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองคำว่าเปิดโอกาสก็หมายความว่า ถ้าเราปิดกั้นนะอย่างเช่นแบบไม่โพสต์ไม่อะไรในโปรไฟล์ก็ไม่อัปเดตไม่อะไรไม่สื่อสารกับใครไม่ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนไม่มีสังคมเลยอันนี้คือคำว่าไม่เปิดโอกาสเปิดโอกาสให้กับตัวเองก็คือตรงกันข้ามที่ฟ้าพูดมาเมื่อสักครู่เนาะก็ลองดูนะคะก็ดีค่ะได้บอกเลยหลายๆพลังงานเนี่ยนะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สานสัมพันธ์ใครสักคนในช่วงนี้อย่างแน่นอนเลยนะคะ พลังงานเด่นชัดเจนนะคุณได้พลังงาน The Empress เขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นผู้หญิงในอุดมคติเป็นผู้ชายในอุดมคติ นะคะก็ คำว่าอุดมคติก็หมายความว่าครบเลยหน้าที่การงานสังคมครอบครัว การงานการเงินดีดูดีดูภูมิฐานนะครบนะ นิสัยก็แบบ ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจคือตรงอะคำว่าอุดมในคติของทุกคนก็คือขอโทษก็ จะพูดติดขัดนิดนึงก็ขอโทษนะคะก็อุดมคติของทุกคนก็คือแบบใครเห็นใครก็ชอบใครก็อยากได้ perfect อย่างนี้นั่นเองนะคะก็จะมีคนเข้ามาให้ได้เรียนรู้ในลักษณะในรูปแบบนี้นะคะ คุณได้พลังงานPage of Wands เป็นไปได้ว่ามีพลังงานเหมือนอารมณ์เหมือนของเพื่อน เป็นเพื่อนมาคุยกันแบบเพื่อนหรือเพื่อนที่เข้ามาคุยกันไปคุยกันมาก็อาจจะสานสัมพันธ์เรียนรู้ทำความรู้จักทำความเข้าใจก็อาจจะเกิดการปิ๊งกันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกัน นะคะแล้วก็อาจจะเดินทางไปงานปาร์ตี้สังสรรค์เพื่อนแนะนำให้เจอกันด้วยก็ได้ด้วยอีกเหมือนกันนะคะ คุณได้พลังงาน Temperance นะคะก็คือท่านใดนะคะที่รอคอยความรักครั้งเก่าอยู่ นะคะ ก็มีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่ความรักครั้งเก่าของคุณ มีโอกาสที่จะกลับมา return อีกครั้งในช่วงนี้ หรือท่านใดที่ไม่ได้ต้องการรักเก่าครั้งเก่าแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่คู่รักคนเก่า ความรักครั้งเก่าของคุณจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเขาใช่ดีต่อใจก็ลองให้โอกาสซึ่งกันและกันดูนะคะสำหรับท่านที่รอคอยความรักครั้งเก่าเนาะขอ พลังงานชาวโสดทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ เจอกันที่ใช่ที่ตรงใจค่ะ ค่ะ ก็มาถึงกันแล้วนะคะ มีทุกคลิปนะคะ ฟ้าก็ดึงเป็น guideline ให้จากไพ่ Love Tarot นะคะ บุคลิกลักษณะนิสัยที่จะเข้ามาอ้อยมาจีบชาวโสดราศีเมถุนนะคะ คุณได้พลัง The High Priestess นะคะ ลักษณะเขาเธอคนนั้นเนี่ยจะดูแบบดูลึกลับดูมีเสน่ห์มีเซ็กซ์เพียวแต่เพศตรงข้ามสูงแล้วก็ดึงดูดคุณเช่นกันนะคะ ดูน่าค้นหานะ คนนี้ดูดีนะคะ หุ่นก็ดูดีนะคะ ลักษณะแบบดีเลยเด่นเลย คุณก็ดูชอบแบบนี้ไหมเนาะ ลักษณะแบบ The Strength นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็ชอบทำงานเก่งดูมีอำนาจมีบารมีหรือเป็นหัวหน้างานคนก็ได้นะคะ คนนี้จะดูมีอีโก้นิดๆนะคะ ชอบควบคุมความรักความสัมพันธ์ แต่ดูดีด้วยบุคลิกดี คนนี้ก็เด่นนะก็ดูเอานะชอบแบบนี้ไหมนะคะ ลักษณะแบบ Knight of Swords เขาหรือเธอคนนั้นก็ดูอารมณ์ร้อนนิดๆชอบเดินทางชอบงานปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ เป็นคนพูดตรงชัดเจนนะคะ แล้วก็ คนนี้เนี่ยเขาก็ชอบเดินทางด้วยเช่นกัน นะก็ดูอ่านชอบแบบนี้ไหมก็ดูดีอีกเช่นกันนะคะ ลักษณะ รูปร่างสีผิวนะคะ ฟ้าดึงมาให้จากไพ่ Taurus นะคะ ลักษณะแบบผิวสองสีบาง อันนี้รูปร่าง กลางถึงเล็กนะคะ ดูเอานะคะ ลักษณะแบบผิวขาวบ้าง อันนี้ก็ สันทัดถึงตัวเล็กนะคะ อันนี้รูปร่างผิวขาวบางสูงนะคะ ก็ดูทำเป็น guideline ให้ แต่ถ้าตรงโดนใจกันนะ ขอให้ชาวโสดทุกท่านชาวโสดราศีเมถุน เจอคนที่ใช่ที่ตรงใจ แล้วก็อย่าลืมเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเองนะคะ ขอให้สมหวังนะคะ ค่ะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คุณชาวราศีเมถุนค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม 25 นี้เป็นอย่างไรเนะเรามาดูพลังงานของคุณกันค่ะ คุณได้พลังงาน Judgment นะคะ คุณได้พลังงาน Ace of Cups คุณได้พลังงาน Eight of Swords นะคะ เป็นพลังงานที่ ต้องบอกว่าคุณเพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน2เดือนเนาะ เนี่ยก็ พลังงานฟ้าจะบอกนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ถ้าคู่ความสัมพันธ์ท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะ แต่บางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานที่เข้ามารับชมรับฟังรับตรงใกล้เคียงในรูปแบบนี้ก็ลองดูก่อนนะคะ ว่าเช็คดูให้ดีก่อนว่าคู่ของคุณเขาเธอคนนั้นเนี่ยมีใครคนไหมนะ คนที่คุณคุยอยู่อ่ะเขายังมีความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือมีคู่อยู่หรือเปล่าให้ดูให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าอารมณ์พลังงาน ฟ้าสรุปให้เลยแล้วกันว่าในเดือนพฤษภาคม25นี้ถามว่าเป็นยังไงนะคะ คือคุณทั้งคู่ หรือจะเป็นตัวคุณชาวราศีพฤษภก็ได้ที่คิดและหรือว่าคู่ของคุณเข้ากันก็ได้ที่คิด คือคุณทั้งคู่จะคิดตัดสินใจพูดคุยกันเกี่ยวกับถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เพิ่งคบคุยกันเนี่ยเดือน2เดือนเนี่ย นะจะตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นะคะ เพราะว่ามีคนใดคนหนึ่งเนี่ยรู้ว่า มีใครอีกคนยังไม่จบกับความสัมพันธ์นั่นเอง แล้วก็มาคุยกันเนาะก็จะมีอารมณ์พลังงานในรูปแบบนี้ฟ้าก็อ่านให้ตามพลังงานหน้าไพ่นี้เลย นะคะ ก็อาจจะเป็นคุณทั้งคู่ก็ได้ที่คิดว่า เขายังไม่จบความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือเปล่า หรือคู่ของคุณเขานั้นคิดว่าคุณเองไม่จบกับความสัมพันธ์ ครั้งที่คุณมีอยู่แล้วมาคุยกับเขาอะไรเงี้ยทำให้ คุณจะได้พบพูดคุยกันนะในเดือนนี้ถึงความสัมพันธ์อาจจะไม่ไปต่ออาจจะพอแค่นี้ตัดสินใจพูดคุยกันอย่างแน่นอนในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ก็ฟ้าสรุปให้ตามนี้เลยนะคะ ก็คุณชาวราศีเมถุนถ้าหลายๆท่านหลายๆพลังงานถ้าเข้ามารับชมรับฟังแล้วพลังงานใกล้เคียงในรูปแบบนี้ก็ ลองดูก่อนนะคะว่าอย่างไรเนาะเพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือน2เดือนเองนะก็เช็คดูให้ดีก่อนว่า คู่ของคุณเข้าทางนั้นหรือตัวคุณเองพร้อมหรือยังหรือ คือพลังงานอะ พลังงานไว้ว่าซ่ากับกันได้ คุณทั้งคู่อาจจะคิดก็ได้ว่า ไม่เลิกกับใครสักคนหรือเปล่า จึงทำให้จะตัดสินใจพูดคุยว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้ามีใครคนเราก็ควรหยุดแค่นี้ไหมจะมีอารมณ์พลังงานพูดคุยกันในเรื่องในรูปแบบนี้เลย นะคะ คุณก็ลองดูว่าเป็นพลังงานคุณหรือคู่ของคุณ แต่พลังงานที่สรุปจะได้คุยกันในเรื่องนี้แน่นอนนะคะ ในเรื่องว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ไม่ว่าคุณชาวราศีเมถุนอยู่ในพลังงาน นี้หรือรูปแบบใดก็ตามแต่อยู่ในช่วงคิดตัดสินใจอยู่กับคู่คนนี้ที่คุณเข้ามาฟังแล้วคู่สัมพันธ์ครั้งนี้ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยแล้วกำลังจะเป็นในอึมครึมในรูปแบบนี้ก็ขอให้คุณคิดตัดสินใจให้ดีนะคุณทั้งคู่ถ้าจิต เขาเรียกศีลเสมอกันคุยศีลเสมอกันหมายความว่าคุยกันแล้วก็เข้าใจกันไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มีข้อติงแค่เรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบไม่เลิกก็ลองดูว่าเราจะ ไปในทิศทางใด แต่พลังงานเด่นมากๆอาจจะไม่ไปต่ออาจจะพอแค่นี้ ก็ขอให้คุณคิดตัดสินใจให้ดีนะก็ นะ ค่อยๆดูค่อยๆไอ้นั้นกันเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นคบกันเองเนาะเดือน2เดือน ก็ยังไม่ เจ็บมากหนักนะคะนะ ก็ลองดูขอให้คิดตัดสินใจดีขอให้มีความสุข ในคู่ในความสัมพันธ์นะคะฟ้าก็พูดตรงๆนะแบบ ไม่เจ็บมากเดือน2เดือนจริงๆยังเข้าใจได้อยู่สำหรับท่านที่เป็นอย่างนี้นะสำหรับท่านใดที่ดีแล้วขอให้ดีขึ้นไปฟ้าก็พูดอีกครั้งเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ ค่ะสำหรับคุณชาวราศีเมถุนที่คบกัน 3-4-5 เดือนแล้วเนาะสถานะไม่ชัดเจนเรามาดูทิศทางอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม 25 นี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ คุณได้พลังงานNine of Pentacles นะคะคุณได้พลังงาน Four of Swords นะคะคุณได้พลังงาน King of Wands นะคะเป็นพลังงานที่คุณทั้งคู่เรียนรู้ทำความรู้จักกันเนาะ 3-4-5 เดือนแล้วก็มีระยะเวลาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยFour of Swords เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคม 256 เนี่ยนะคะ256 เนี่ย นะอาจจะมีแบบหยุดนิ่ง บ้าง ในเรื่องของบางทีอาจจะต้องเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรเงี้ยจึงทำให้บางครั้งอาจจะมีแบบ แชทมาหายไปอย่างเงี้ยทำให้แบบ อาจจะไม่ได้หวานกันเท่าที่ควรในช่วงนี้เนาะในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 นี้ฟ้าก็พูดอีกครั้งนะว่า คุณจะมีการพูดคุยทำความสัมพันธ์กันเนี่ยจะมีการเงียบๆบ้างเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานเรื่องเรียนอาจจะไม่ค่อยหวานกันในช่วงนี้จริงไหมคะลองดูนะแต่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าจะมีใครคนใดหนึ่งที่คิดว่าทำไมช่วงนี้เงียบล่ะเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความพยายามเข้าใจกันพอเมื่อพูดกันแล้วก็จะมีการเรียนรู้ทำความเข้าใจว่าอ๋อยุ่งเรื่องงานเรื่องเรียนนะเพราะบางท่านเนี่ยหลายๆท่านก็จะอยู่ไกลกันด้วยเนาะ มีความไกลนะคะแล้วก็มีความจริงใจให้ต่อกันนะคะเนี่ย ถือเหรียญนะจะเป็นตัวคุณที่มีความจริงใจต่อคู่ของคุณเขาเท่านั้นคู่ของคุณเขาท่านก็มีความจริงใจให้กับคุณต่างคนต่างมองไปในทางเดียวกันว่า ดูเป็นคนเก่งดูมีเสน่ห์มีแรงดูต่อเขาสูงคุณทั้งคู่คิดในรูปแบบนี้นะคะถึงแม้บางครั้งจะเงียบใส่กันบ้างก็มีความเข้าใจกันว่า ที่เงียบไปเนี่ยเพราะว่างานนะเรียนนะยุ่งอยู่นะแต่ก็เข้าใจกันดี ฟ้าก็สรุปพลังงานไพ่ให้ตามนี้ว่าสำหรับท่านที่คบกัน 3-4-5 เดือน นะคะไม่สถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีเมถุนนะก็ยังไม่ชัดก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเป็นแฟนกันนะก็ยังไม่ได้ชัดเจนแต่มี ความเรียนรู้มีความเข้าใจ นะถึงแม้ว่าจะมีเงียบๆอารมณ์เงียบๆในช่วงนี้เงียบแต่ก็เข้าใจเคลียร์กันแต่ก็ยังต้องเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปอีกก่อนยังไม่ได้ว่าตัดสินใจเป็นแฟนกันนะแต่ก็มีความเข้าใจกันมากถึงแม้ว่าจะนิ่งไปก็บอกเลยที่ฟ้าพูดแบบนี้เพราะว่าบางท่านเนี่ย บางทีเงียบใส่อะไรเงี้ยไม่เข้าใจคู่ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ถูกไหมแต่คู่ของคุณเนี่ยทั้งคู่อะที่เขารับชมรับฟังพลังงานท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้ก็คือดีมากคือบางครั้งเงียบใส่กันไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้หายไปไหนแต่ยุ่งยุ่งแล้วก็เข้าใจกันนิดนึง นะคะพลังงานไม่ได้มีอะไรแย่เลยมีแค่เรื่องนี้ว่าอาจจะต้องมีเงียบใส่กันบ้างนิดนึงแล้วก็มีความเข้าใจกันด้วย ก็ซึ่งก็ดีค่ะนะคนเรา นะ รักษาเรียนรู้ทำความเข้าใจอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆรักษาระดับแบบเนี้ยนะอันไหนไม่เข้าใจก็เคลียร์เพื่อจะได้ไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ ชัดเจนชัดเจนยั่งยืนเป็นแฟนกันนะคะขอให้ มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์รักษาระดับเลเวลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนท่านที่คบกันนะคะ 6-7 เดือนจะปีแล้วนะคุณชาวราศีเมถุนคะแล้วมาดูกันเลยนะคุณได้พลังงานเนี่ยเป็นในรูปแบบใดบ้างเนาะในช่วงนี้เป็นอย่างไร คุณได้พลังงาน Four of Cups นะคะคุณได้พลังงาน Two of Cups คุณได้พลังงาน The Magician ค่ะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะคุณทั้งคู่เนี่ยมีการตัดสินใจแน่นอนว่าในช่วงนี้ นะ เราจะตัดสินใจมาเลือกกันไหมนะคะแล้วบางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานเนี่ยก็มีสิ่งของดีๆให้แก่กันด้วย นะคะแล้วก็ผูกจิตผูกใจกันมากมีโอกาสตัดสินใจตกลงชัดเจนบางท่านหลายๆท่านหลายๆคู่หลายพลังงานเนี่ยชัดเจนเป็นแฟนกันเลยก็มี นะคะแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งขอโทษค่ะแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งเนาะก็เพราะว่าบางท่านหลายๆคู่หลายพลังงานเข้ามาฟังเอ้าฉันยังไม่ได้เป็นแฟนเลยยังต้องดูกันไปก่อนแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งถูกไหมคะแต่หลายๆคู่หลายๆพลังงานหลายๆดวงเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะทิ้งช้อยแล้วเลือกการตัดสินใจจริงจังชัดเจนเป็นแฟนกันเลยในช่วงเดือนพฤษภาคม25นี้เลยฟ้าบอกเลยนะคะก็ขอให้พลังงานดีเกิดขึ้นกับคุณหลายๆท่านชาวราศีเมถุนนะทีนี้เรามาดูพลังงานคู่ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณชาวราศีเมถุนคะ เขาได้พลังงาน The Hermit นะคะเขาได้พลังงาน The Star เขาได้พลังงาน Wheel of Fortune เป็นพลังงานที่เด่นมากๆคือหลายๆคู่หลายๆท่านหลายๆพลังงานเนี่ยอยู่ไกลกันนะต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือไกลด้วยงานมีการแอบส่อง นะคะคู่คุณเขาทางนั้นก็ส่องคุณทางไหนได้ก็ส่องนะส่องแอบส่องแอบดูแอบคิดถึงคนนึงหาเขามีความไกลนั่นเอง นะคะแล้วก็ตรงกันมากพลังงานตรงเลยเขาได้ The Star Wheel of Fortune เขาบอกคุณชาวราศีเมถุนว่าแบบ เขาอยากจะชัดเจนอะอยากเป็นแฟนอยากให้รักครั้งนี้สมหวัง เขามองว่าคุณชาวราศีเมถุนเนี่ยเหมือนแบบโชคชะตาพาให้มาเจอกันกับเขาเขาคิดแบบนี้เลยนะกับคุณ นะคะจริงไหมลองสังเกตดูคู่คุณเขาเธอคนนั้นนะใช่ไหม <laughs> เขารู้สึกดีกับคุณมากอยากให้รักครั้งนี้สมหวังแล้วเขาก็มองคุณว่าแบบเหมือนเป็น คู่รักในดิชาติแบบเหมือนจักรวาลเบี่ยงมาให้เขาอะไรเงี้ยคุณแม่เขาคือเหมือนของขวัญกับเขาเหมือนเป็นคุณเป็นของขวัญให้กับเขาคิดดีมากๆเลยนะคะ พลังงานตรงกันก็คือเขาก็อยากชัดเจนอยากเป็นแฟนกันกับคุณมีโอกาสสูงมากๆคุณทั้งคู่จะได้พูดคุยถึงความชัดเจนมากๆๆแล้วก็เป็นแฟนกันอย่างที่ฟ้าบอกก็ขึ้นอยู่กับ บุญธรรมคำแต่งของคู่ของพลังงานแต่ละท่านไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะคะบางท่านเนี่ยถึงเวลาแล้วก็จะได้มีความสุข กับความรักความสัมพันธ์ สักทีเนาะ <laughs> คนเรานะคะคุณถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคร์กันหรอกค่ะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะก็ขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ขอให้สมหวังมากๆขอให้ปรับระดับ ความรักความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะคะ ความรักคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีเมถุนนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคม 2566 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะฟ้าก็พูดทุกคลิปนะ คู่ครอบครัวท่านใดที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปนะคะ นี่เรามาดูกันเลยว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ คุณได้มา Nine of Swords นะคะ คุณได้มา Three of Swords คุณได้มา Ace of Cups นะคะ คุณได้มา The Star นะคะ คุณได้มา The Emperor เป็นพลังงานที่ในเดือนพฤษภาคม 25 นี้บอกเลยว่าหลายๆคู่หลายครอบครัวหลายพลังงานนะคะ มีสิ่งใหม่ๆที่จะเริ่มต้นทำด้วยกันในช่วงนี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีบางท่านบางพลังงานบางเกณฑ์ชะตานะเหมือนกับ มีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของบางทีเงียบใส่กัน อารมณ์แบบ มีความระแวงมีความไม่เข้าใจ มีการหึงหึงกันนิดนึง <laughs> จึงทำให้อาจจะนอนไม่หลับมีความเครียดคิดวิตกกังวลในคู่ในครอบครัว เป็นพลังงานที่แนะนำ ข้อติ่งเพียงเล็กน้อยนะคะ นอกนั้นดีมากก็คือจะมีการพูดคุย มีการเริ่มต้นทำใหม่ๆสิ่งใหม่เรื่องการงานการเงินพูดคุยกันในครอบครัว เป็นทางที่ดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณเข้าเธอนั้นคุณชาวราศีพฤษภอะนะคู่ของคุณเข้าเธอนั้นอาจจะ นิ่งเงียบไม่ค่อยโรแมนติก จึงทำให้คุณคิดมากเอ๊ะเขามีใครไหมอะไรมีความกังวล มีความหงุดหงิดจุกจิกหัวจิตหัวใจไม่ได้ดั่งใจ อารมณ์ขุ่นๆแค่ข้อติ่งแค่เล็กน้อยนะพลังงานไพ่อย่างอื่นดีมาก นะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในคู่ในครอบครัวในเรื่องของการงานการเงินปรึกษากันเป็นทางที่ดีมากๆฟ้าบอกเลย ติงแค่เรื่องคิดมากความไม่หวานใส่กันนั่นเองอาจจะทำเป็นปัญหาได้ในช่วงนี้ คุณลองสังเกตพลังงานนะคะ พลังงานแบบภาษากับมันอาจจะเป็นคู่ของคุณไหมที่เขาคิดว่าคุณไม่หวานใส่เขาคุณมีใครไหมอะไรอย่างเงี้ยทำให้คิดวิตกกังวล นะคะ แต่เรื่องอื่นดีมากจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่อย่างแน่นอนฟ้าก็พูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะก็ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พลังงานดีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆในคู่ในครอบครัว สิ่งใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นในคู่ในครอบครัว ช่วยกันปรึกษาหารือเป็นทางที่ดีมาก ข้อติงเล็กน้อยก็คือพลังงานทำให้เครียดวิตกกังวลว่าคู่คุณเขาเธอคนนั้น มีอะไรปิดบังไหม แบบไม่ค่อยหวานใส่นู่นนี่นั่นอะไรนิ่งๆอะไรเงี้ยก็มีความหงุดหงิดจุกจิกไม่ได้ดังจิตดังใจเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ารับชมรับฟังแล้วพลังงานใกล้เคียงในรูปแบบนี้ ฟังแล้วใกล้เคียงใช่นะใกล้เคียงเลยอ่ะนั่นคุณก็ไปปรับเลย ฟ้าทำนายไพ่อ่านไพ่ให้ไม่ได้แบบว่า คำว่าอย่าให้ไพ่ดูเราเนี่ยที่ฟ้าจะบอกอ่านให้เนี่ยไม่ต้องอย่าให้ไพ่ดูเรา นะอย่าให้ไพ่ดูเราหมายความว่าเอาไปปรับเลยอุ้ยฟังแล้วใช่ปรับอารมณ์เลยปรับสมดุลเลยถ้าเป็นคู่ของคุณเข้าเธอนั้นคิดแบบนี้เลยคุณก็ ไปเคลียร์ไปทำความเข้าใจเพราะว่าสิ่งดีๆในคู่ในครอบครัวจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะปัญหาแค่เพียงเล็กน้อยที่ฟ้าอ่านให้คุณก็คิดไปแก้ไขซะหรือถ้าเป็นตัวคุณเองที่เป็นอารมณ์ในรูปแบบนี้คุณก็ปรับคิดจูนใหม่นะคะคนเรามีพลังงานชีวิตคู่ครอบครัวที่ดีแล้วก็ขอให้รักษาสมดุลพลังงานชีวิตคู่ครอบครัวที่ดี ไปเรื่อยๆนะคะอย่าไปมีปัญหานะคะแล้วก็ พลังงานชีวิตคู่ครอบครัวดีเราก็จะขับเคลื่อนสิ่งดีมีแต่โชคดีเข้ามาในคู่ในครอบครัวจริงไหมล่ะคะแต่ถ้าพลังงานชีวิตคู่ในครอบครัวอึมครึมนะคะปัญหาเพียงเล็กน้อยก็จะทำให้หาหนทางไม่ออกจริงไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นรักษาสมดุลพลังงานชีวิตคู่ครอบครัวให้ดีขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ในคู่ในครอบครัวนะคะโชคดีมากๆมีความสุขอบอุ่นนะคะในเดือนนี้นะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะทุกพลังงานเลยทั้งชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะก็ท่านใดที่ต้องปรับอารมณ์ความรู้สึกสมดุลนะคะพลังงานนะก็ปรับสักนิดหนึ่งหากท่านใดที่ไม่ทราบว่าต้องปรับยังไงนะคะก็จะมี วิทยากรหลายๆท่านนะคะที่อยู่ในช่อง YouTube ก็ท่านก็ไปเลือกชมรับฟังให้ถูกจริตกับคุณหรือบางท่านอาจจะไม่ได้ชอบในฟังในรูปแบบนี้ก็ไปดูหนังฟังเพลงออกกำลังกายหรือทำในสิ่งที่เราชอบหรือไปแห่งเอากับเพื่อนเพื่อปรับสมดุลพลังงานให้อารมณ์พลังงานเราดีขึ้นภายในดีสู่ภายนอกนะคะเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาจริงไหมคะทั้งเรื่องการงานการเงินกัลยาณมิตรที่ดีความรักดีๆด้วยนะคะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพทั้งกายและใจนะคะก็ฝากก็ขอบพระคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดนะคะแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ด้วยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลย นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ